In the stillness of the night, under the moon.
Arches National Park เป็นอุทยานที่มีชื่อเสียงที่สุดในรัฐยูทาห์ของอเมริกา มีซุ้มหินธรรมชาติ หรือเรียกว่า Natural Arch มากมาย มากกว่า สองพัน ซุ้ม ซึ่งเป็นอุทยานที่มีซุ้มหินมากที่สุดในโลก จาก Visitor Center นะครับมาตาม Arch Scenic Drive นะครับ ก็จะมีหินรูปร่าง The Tower of Babel นะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็น Tower ของบาบิโลนในสมัยเมโสโปเตเมียนะครับ ซึ่งโดดเด่นอยู่ด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น Sheep Rock นะดูผ่านๆก็นึกว่าเป็นแกะตัวหนึ่งนะ นอกจากนี้ยังมีจุดเช็คอิน ซึ่งเป็นหินต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Three Penguin นะครับ แล้วก็เป็น Three Gossip Sheep Rock นะครับอันนี้แล้วก็มีที่เดิน trail เรียกว่า Park Avenue นะครับหลังจากนั้นก็มีพาเหรดของช้าง แล้วก็Balance Rock นะครับ แล้วก็มี Cave of Cove นะครับ ซึ่งเป็นถ้ำหลาย ๆ แห่งนะแล้วก็มีเหมือนออร์แกนไฟฟ้านะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ริมทาง แต่ใน อี พี นี้จะพาเจาะลึกไปเดิน trail สองแห่ง นั่นก็คือ Devil Garden Trail พาไปชม Landscape Arch ซึ่งเป็นซุ้มหินที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แล้วก็พาไปเดิน The Window Section นะครับ ซึ่งมีจุดเช็คอินหลักๆ อยู่ สาม แห่ง อันที่หนึ่งก็คือ North Window นะครับ อันที่สองก็คือ South Window แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Turret Arch นะครับ ซึ่งเป็นทางเดินง่ายๆสำหรับครอบครัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Landscape Arch นะครับ ซึ่งเป็นโค้งที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของอุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ระยะทางประมาณ สาม กิโลกว่าๆ
เส้นทางนี้ไปสู่ Landscape Arch หรือ Devil และ Devil แต่ Landscape Arch อะใช้เวลาเดินเล็กน้อย แล้วมันก็เป็นไฮไลท์ของ park นี้ เพราะขึ้นปกโบรชัวร์ของ park ค่ะ
หนึ่งในจุดเช็คอินของ Arches National Park ที่จะพาไปชมวันนี้ นั่นก็คือ Landscape Arch นะครับ ซึ่งเป็นซุ้มหินธรรมชาติ ซึ่งจัดว่ามีความยาวที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นรอง สี่ แห่งของในประเทศจีนเท่านั้นเองนะครับ Landscape Arch ก็อยู่ในเส้นทางของ Devils Garden Trail นะครับ ซึ่งเป็น trail ที่มีระยะทางไปกลับประมาณ สองจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ไมล์นะครับ ซึ่งความยากในการเดิน trail คือง่ายถึงปานกลาง ลักษณะของเส้นทางก็เป็นทางเดินที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ผ่านป่าทะเลทรายแล้วก็หินทราย แล้วก็มีป้ายบอกทางชัดเจนนะ แล้วก็มีข้อกำหนดข้อห้ามต่างๆบอกชัดเจน ซึ่งช่วงนี้ก็กำลังผ่านทะเลทรายนะครับ แล้วก็เริ่มเห็น Landscape Arch ปรากฏอยู่เบื้องหน้า Landscape Arch ก็เป็นซุ้มหินที่มีชื่อเสียงที่สุดในอุทยานนะครับ ซึ่งก็จะมีภาพปรากฏอยู่ในโบรชัวร์ของอุทยานนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นซุ้มหินที่ยาวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเช่นกันนะครับ โดยมีความยาวที่ แปดสิบแปดจุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีความสูง สามสิบสอง เมตร ส่วนที่หนาที่สุดก็คือ หนึ่งจุดแปด เมตร จุดเด่นของ Landscape Arch ก็คือเป็นซุ้มหินที่บางและยาวที่สุดนะครับ ซึ่งบางจุดก็จะบางจนพังลงมานะฮะ ซึ่งก็ดูน่าทึ่งในความเปราะบางของเขานะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หินถล่มนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมีแผ่นหินขนาดใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ตันถล่มลงมานะครับ แล้วก็มีอีกสองเหตุการณ์ที่ถล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จึงทำให้ซุ้มหินถูกปิดเป็นการถาวรเพื่อความปลอดภัยนะครับ ช่วงเวลาที่จะได้วิวงามของที่นี่ก็คือช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้านะครับ เป็นเวลาที่แสงอาทิตย์กระทบกับซุ้มหินทำให้ดูเปล่งประกายสวยงามนะครับจุดต่อไปที่จะพาไปเที่ยวนั่นก็คือ The Window Section นะฮะ ซึ่งเป็นโซนที่น่าประทับใจแห่งหนึ่งของอุทยาน Arches National Park นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีซุ้มหินขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงอยู่ใกล้ๆกันหลายที่นะครับ และก็เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งต้องการเที่ยวในระยะเวลาอันสั้นนะครับ
Live it loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now, And move along. The night is young, the beat is sweet. Let's dance beneath the city lights. No regret.
Trail นี้ก็เป็น trail ง่ายๆฮะ มีระยะทางเพียงแค่หนึ่งไมล์หรือประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ ซึ่งจากจุดจอดรถนะเดินไปก็จะเห็น ทั้งสามแห่งพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็น North Window South Window แล้วก็ Turret Arch นะครับ ซึ่งการเที่ยวอันดับแรกเราก็จะไปเที่ยว North Window ก่อนนะครับ ซึ่งจะถึงก่อนนะฮะ มีลักษณะเป็นอุโมงค์ลอดใต้หินนะครับ แล้วก็อีกด้านนี้ก็จะเป็น Turret Arch นะครับ ซึ่งก็จะเดินไปเที่ยววนไปได้เลยนะ เป็นวงกลมนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าถ่ายในมุมกว้างนะ ก็จะเห็น North Window กับ South Window พร้อมกัน มีลักษณะของเหมือนแว่นตา หรือเรียกว่า Spectacle นะครับ เราก็เดินไปชม South Window ต่อนะครับ ซึ่ง South Window นี้ก็อยู่ถัดจาก North Window มาเล็กน้อยนะครับ มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะ สามารถที่จะเดินลอด ไปฝั่งตรงข้ามได้ การถ่ายภาพถ้าช่วงเช้าแสงก็จะนุ่มกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นแสงอาทิตย์ก็จะตกมาทำให้หินมีสีแดงก็สวยอีกแบบหนึ่ง ส่วนกลางวันไม่อาจจะร้อนแต่ว่าท้องฟ้าจะเป็นสีครามสดใส กระทบกับหินสีแดงอย่างงดงาม จาก South Window นะครับ เราเดินต่อมาชม Turret Arch นะครับ ซึ่งช่วงนี้เรามาตอนบ่ายอาจจะมีการย้อนแสงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ เป็นภาพที่สวยงามแปลกตาอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ซึ่งจาก Turret Arch เนี่ยก็เป็นซุ้มหินโค้งที่เล็กกว่านะฮะ แล้วก็มีหอคอยหินอยู่ข้างๆนะครับ จาก Turret Arch มองกลับไปที่ North Window ก็สามารถใช้กรอบหิน ถ่ายภาพได้อย่างสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มหินของ Turret Arch นะครับ เที่ยว Turret Arch เสร็จสามารถเดินไปที่จุดจอดรถ โดยวนเป็นรูปวงกลมโดยที่ไม่ต้องย้อนกลับทางเดิมได้เลยนะครับ จาก Window นะครับเราก็ขับรถมาตาม Arches Scenic Drive นะครับ แล้วก็แวะชม The Balance Rock นะครับ ซึ่ง The Balance Rock นี่ก็อยู่ริมทางนะครับ สามารถเดินเข้าไปชมได้ใกล้ๆเพียงแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นเอง ก่อนออกจากอุทยานนะครับ เราก็แวะชม ลาซาน Mountain View Point นะซึ่งอยู่ข้างทางด้านซ้ายมือ จากจุดนี้ก็จะสามารถมองเห็นหินรูปร่างต่างๆไม่ว่าจะเป็น Sheep Rock นะ Three Gossip Sheep Rock The Tower of Babel The Organ และก็วิวอันสวยงามของ ลาซาน Mountain วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ My Pet Hotel My App นะครับ เราก็ได้ทำอาหารกินกันนะครับสำหรับเมนูวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยลาบนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ไข่เจียว ซึ่งเป็นเมนูโปรดของเราในทริปนี้